สวัสดีค่ะ มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Star UK Podcast นะคะ วันนี้ก็มาเอาเรื่องราวดีๆมาแชร์กันนะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะ วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็จะ ได้ปลดล็อกแล้วนะคะ ปลด is lockdown แล้วนะคะ ของโควิด-19 นะคะ 2 ปีที่ผ่านมาคือแบบรู้สึกแย่มากๆนะคะ วันนี้ก็เลยเอาข่าวดีมาบอกกับคุณผู้ฟังนะคะว่า วันที่ 19 เนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ เดือนนี้นะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เชื่ออย่างนั้นนะคะ ต่อไปนี้คนที่ work from home นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้อง work from home อีกต่อไปนะคะ ไม่ต้องทำงานที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ประเทศอังกฤษยังประกาศอีกนะคะ ว่าไม่ต้องรักษาระยะห่างกับการเข้าผับเข้าบาร์อะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือจัดงานได้แล้วทั้งแบบข้างนอกอาคารข้างในอาคารอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วโดยเฉพาะใครที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วนะคะ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เราก็กลับเข้ามาใน UK นะคะ หรือว่าใน United Kingdom นะคะ ก็ไม่ต้อง กักตัวอีกแล้วนะคะ จากประเทศที่อยู่ใน Amber List นะคะ หรือว่าใน list ที่อยู่ในสีเหลือง ซึ่งไม่ได้อันตรายมากนักนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอีกด้วยนะคะ แบบไม่ได้บังคับ คือใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่หลายๆคนแบบต่อต้านทีแรกๆเลยนะคะ ในส่วนยุโรปก็ไม่ค่อยอยากจะใส่หน้ากากกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอมาถึงณวันนี้ที่แบบ เหมือนประกาศว่าจะปลดล็อกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แต่ก็ยังมีความกังวลอยู่นะคะว่า จะ เป็นยังไง จะเชื้อเพิ่มหรือเปล่านะคะ ร้านอาหารผับอะไรก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเก็บข้อมูลลูกค้าต่างๆนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะต้องสแกนพวก NHS App อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อเข้าใช้บริการในที่ต่างๆนะคะ แต่ว่า ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็ไม่จำเป็นแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลายๆคนคงจะไม่ทราบ หรือว่าถ้าคนที่อยู่ในอังกฤษ เองอยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าโดยเฉพาะในโรงเรียนนะคะ เขาก็จัดการเป็นกลุ่มๆ เรียกว่า Bubble นะคะ ต่อไปนี้ School ก็จะยกเลิกนะคะ กฎของเป็น School Bubble นะคะ ก็คือเด็กก็สามารถที่จะ meet up mix กันได้ปกตินะคะ จากที่แบบ mix bubble ละคลาส หรือว่า 2 คลาสต่อ 1 bubble นะคะ 1 กลุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ ก็ไม่มีเป็นกลุ่มแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตในโรงเรียนได้ตามปกตินะคะ ใครที่ ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มนะคะ แล้วก็สัมผัสกับคนติดเชื้อนะคะ จริงๆกฎนี้ยังไม่ได้ออกนะคะว่าไม่ต้องกักตัวนะคะ คือมันจะเริ่มใช้อาจจะเป็นเดือนสิงหากันยาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคน looking forward to นะคะ หลายๆคนในประเทศอังกฤษก็เบื่อกับการล็อกดาวน์แล้ว แล้วก็อยากกลับมาใช้ชีวิตที่เป็นปกตินะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดีๆที่อยากจะเอามาแชร์จากประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ จาก Star ที่ Star UK Podcast แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ Thank you very much for listening to Star UK Podcast. Bye bye for now.